อยากจะเรียกร้องค่าทำขวัญแต่ไม่รู้จะทำยังไงดี คลิปนี้มีคำตอบนะคะสำหรับการเกิดอุบัติเหตุขึ้นและตัวท่านเองเป็นฝ่ายถูกท่านได้รับบาดเจ็บต้องพักรักษาตัวอยากได้ค่าทำขวัญค่าทำขวัญไม่มีนะคะไม่สามารถเรียกร้องได้แต่ถ้าท่านเป็นฝ่ายถูกเรียกร้องจากพรบของคู่กรณีที่เป็นฝ่ายผิด เฉพาะในส่วนของค่ารักษาพยาบาลเรียกร้องได้ตามจริงวงเงินไม่เกิน 80,000 บาทนะคะแต่ถ้าค่ารักษายังไม่ครบ 80,000 บาทท่านสามารถเรียกร้องค่าเสียหายอย่างอื่นตามมูลละเมิดได้นะคะ ค่าทนทุกข์ทรมานหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าค่าทำขวัญก็สามารถเรียกร้องได้นะคะแต่ท่านต้องเขียนรายละเอียดนะคะโดยท่านแนบประวัติการรักษาของทุกโรงพยาบาล บรรยายการรักษาเช่นถูกเย็บแผลถูกผ่าตัดถูกดามเหล็กไว้ โดยท่านแนบรูปถ่ายประกอบนะคะ ค่าทนทุกข์ทรมานไม่ได้มีกำหนดนะคะว่าท่านต้องเรียกร้องเท่าไหร่ แต่ท่านเรียกร้องได้ในส่วนของพรบรวมกับค่ารักษาพยาบาลและค่าเสียหายอย่างอื่นตามมูลละเมิดที่ท่านเรียกได้รวมกันไม่เกิน 80,000 บาทนะคะแต่ถ้าความเสียหายเกิดขึ้นมากท่านเรียกร้องเพิ่มเติมในประกันภาคสมัครใจของคู่กรณีที่เป็นฝ่ายผิดได้นะคะ ด้วยความห่วงใยน้ำยี่ประกันภัยทีมอาจารย์แดง